ยายเห็นโฆษณาขึ้นมาชอบมาก สนใจ เลยสั่งซื้อมาลองใช้ดู ดีค่ะ ชอบที่ได้อยู่บ้านสะดวก ไม่ต้องออกไปนอกบ้าน อยากปั่นตอนไหนก็ได้ค่ะ ตัวเครื่องก็แข็งแรงขนาดไม่ใหญ่ มีแป้นแสดงผลชอบมากค่ะ ไม่เกะกะบ้านค่ะ ชอบที่เวลาเราปั่นมันมีปุ่มนวดสีแดง นวดได้ทั้งมือและเท้า ผ่อนคลายดีค่ะ ปลอดภัยมากค่ะ เวลาปั่นนิ่งมาก เห็นตัวเล็กๆแบบนี้นะ แข็งแรง ไอ้เราก็แก่แล้วก็ต้องรู้จักรักษาสุขภาพ มันออกกำลังกาย ไม่งั้นมันก็ปวดปวดเมื่อยเมื่อยตามร่างกาย พอได้ซื้อมาปั่นแล้ว เหมือนกล้ามเนื้อมันได้ยืด ได้ผ่อนคลายดี รู้สึกเลือดไหลเวียนดี สุขภาพแข็งแรง ยายใช้แล้วยังชอบเลย อยากแนะนำผู้สูงอายุแบบเราเรา มีติดบ้านไว้สักตัว แนะนำตัวนี้เลยค่ะ